สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลีมาดูเขาถมดินนะคะ ที่บ้านภูมิสวายกำลังรอรถอยู่ <laughs> นั่งรอรถค่ะ กว่ารถจะมาก็นานเหมือนกันนะ
นั่งรอใต้ต้นไผ่
ค่ะใต้ต้นไผ่เคลียร์เคลียร์ดู
สายตาก็เหลือบไปเห็น
เห็ดค่ะ นี่ค่ะเห็ด
อ่า
เห็ดค่ะเห็ด
อืม
นี่ค่ะไม่รู้กินได้หรือกินไม่ได้
อืม
เป็นเห็ดที่มันมันขึ้นกับต้นไผ่นะคะ เป็นเห็ดที่ขึ้นในในกอไผ่ค่ะ ที่เขาตัดต้นนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้นมา เหมือนกับเห็ดลิ้นจือนั่นแหละค่ะ นี่เห็นไหม
ทานได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมมันเป็นเหมือนนี่เห็ดลิ้นจือ <laughs> นี่ค่ะหน่อไม้
อืมในกอไผ่ก็จะมีหน่อไม้
มีหน่อไม้แล้วก็วันดีคืนดีก็จะมีเห็ดขึ้นมานะคะ บางคนเขาก็รับประทานค่ะ
อืม
สวย นี่ค่ะสวยมาก
อืม
แล้วก็นี่อันเล็ก
อืมกำลังงอกเลย
กำลังงอกค่ะสวยมากเขาเอาไปต้มนะคะ กินน้ำพริก แล้วก็เจอข่าค่ะ นี่ เหมาะกับโควิดเลย เห็นไหมนี่ข่าสวยๆนี่ค่ะยอดเอาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ ป้องกันโควิดได้ดีเลย เพราะขามันร้อนค่ะ ค่ะ ถ้าสู้ได้โควิดจะไม่มาใกล้เรานะคะ อืมอ่อนๆ